สวัสดีค่ะ เพื่อนๆก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคย ในวันนี้จะขอพาเพื่อนๆมาชมกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากแดนภารตะกันค่ะ ซึ่งเป็นแบรนด์ Bajaj ที่มีชื่อว่า Chetak เป็นสกูตเตอร์พรีเมียมสไตล์ยุโรปอ่าซึ่งเพื่อนๆบางคนอาจจะเคยเห็นหรือเคยได้ยินกันมาบ้างแล้ว และในวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมดูรายละเอียดกันค่ะว่ามีอะไรที่น่าสนใจของรถ ev Bike คันนี้จากอินเดียกันบ้าง โดยจะขอเริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอก ที่มาแบบสกูตเตอร์พรีเมียมสไตล์ยุโรปหรือแบบอิตาลี ซึ่ง body frame ก็จะเป็นแบบเหล็กแข็งที่เคลมว่ากันน้ำมาตรฐานระดับ ไอ พี หกสิบเจ็ด และ Chetak นี้ก็จะมาพร้อมกับชุดไฟส่องสว่างที่เป็นแบบ Full แอล อี ดี ซึ่งไฟหน้าก็จะเป็นทรงรีมาพร้อมกับ ดี อาร์ แอล ที่ล้อมรอบรูปทรงเกือกม้า ส่วนไฟเลี้ยวก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี อยู่ที่ตัวบังลมหน้า ซึ่งจะวิ่งแบบ Sequential ทางด้านระบบการสะเทือนด้านหน้าก็จะเป็นแบบโช้คแกนเดี่ยวทางด้านซ้าย ที่คล้ายกับรถสไตล์สกูตเตอร์อิตาลี ขยับขึ้นมาค่ะ ตรงมาตรวัดจะเป็นแบบมินิมอลทรงกลมน่ารัก backlight สีน้ำเงิน มาพร้อมกับเลขบอกความเร็วตรงกลาง แถมมีระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Chetak แอปพลิเคชันอีกด้วย และในฝั่งของ Switch Hand ก็จะเป็นแบบวัสดุ Soft Touch ส่วนกุญแจ Chetak นะคะ ก็จะเป็นแบบรีโมท key fob ที่แค่กดปุ่มตัวรถก็สามารถสตาร์ทรถและพร้อมบิดออกได้เลยทันทีอ่าและไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ ทาง Chetak จากอินเดียเขาก็ยังเอาใจสายซ้อนสาวๆ หรือสุภาพสตรีที่จะต้องนุ่งกระโปรงแล้วนั่งหันด้านข้าง เขาก็จะมีตัวพักเท้าแบบซ้อนหันข้างมาให้อีกด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วทางอินเดียนั้น สุภาพสตรีก็จะนิยมนุ่งสารีทำให้เวลานั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์จะต้องหันออกด้านข้างเพื่อความสะดวก และเขาก็ยังใส่ใจในจุดนี้ค่ะ โดยโหมดของการขับขี่ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สาม โหมดก็คือ Eco Sport และถอยหลัง ซึ่งระบบขับเคลื่อนจะไม่มีทั้งสายพานหรือว่าโซ่นะคะ แต่ว่าจะมีชุดเฟืองขับเชื่อมต่อกับล้อหลังได้โดยตรง สำหรับการชาร์จไฟก็จะใช้ไฟบ้านขนาด ห้า แอมป์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ชาร์จผ่านอะแดปเตอร์เข้าที่พอร์ตจ่ายไฟด้านท้ายตัวรถนะคะ ซึ่ง Bajaj ก็เคลมไว้ว่าง่ายมากๆเหมือนชาร์จไฟมือถือนั่นแหละ ซึ่งการชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะใช้เวลา ห้า ชั่วโมง แต่ถ้าหากใช้ Quick Charge ใน หนึ่ง ชั่วโมงก็จะได้อยู่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของระยะทางที่เคลมไว้ก็วิ่งได้อยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตร จากแบตเตอรี่ใหม่และก็ต้องเป็นประจุเต็ม ซึ่งต้องวิ่งด้วย Eco Mode นะคะ ทางด้านมอเตอร์ไฟฟ้าก็ให้พละกำลังสูงสุด ห้าจุดสาม แรงม้า แรงบิดสูงสุด สิบหก นิวตันเมตร แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่ทำได้ก็คือ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งชุดล้ออัลลอยด้านหน้าก็รัดด้วยยาง เก้าสิบทับเก้าสิบขีดสิบสอง และด้านหลัง หนึ่งร้อยทับเก้าสิบขีดสิบสอง โดยระบบเบรกทั้งหน้าและหลังก็จะเป็นแบบดรัมเบรก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแบตเตอรี่นั้นก็ไม่สามารถ swap ได้ ซึ่งทางแบรนด์เขาก็เคลมไว้ว่าสามารถชาร์จได้มากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง และสำหรับตัวรถก็เคลมระยะประกันอยู่ที่ เจ็ดหมื่น กิโลเมตร หรือ เจ็ด ปี ส่วนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนก็รับประกันอยู่ที่ ห้าหมื่น กิโลเมตร หรือ สาม ปี โดย Bajaj Chetak จะมีให้เลือกด้วยกันอยู่ สี่ สีได้แก่ สีบรอนซ์ทอง สีแดง สีน้ำเงิน และก็สีดำ ส่วนในเรื่องของราคานั้นก็เริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า แสนรูปี หรือราวๆ สี่หมื่นสามพัน ถึง หกหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งราคาก็ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆคนไหนสนใจรถ ev Bike คันนี้แล้วล่ะก็ ต้องขอบอกว่าก็ไม่แน่นะคะ ภายในปลายปีนี้ก็อาจจะมีเปิดตัวที่ไทยเลยก็เป็นได้ อ่า สำหรับใครรอลุ้นอยู่หรือรอชม จะเปิดที่ราคาเท่าไหร่หน้าตาเป็นยังไง ก็อย่าลืมรออัปเดตไปกับเราทีมงาน MotoRival กันด้วยนะ ก็ขอฝากเพื่อนๆ กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในที่ Channel MotoRival นี้ และก็อย่าลืมไปกด See First กดไลค์ Facebook Fanpage MotoRival ของเรา เพื่อให้เป็นกำลังใจแก่ทีมงาน MotoRival กันด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้ก็ต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ